สวัสดีครับพบกับน้าแดงสายเหลืองนะครับผมใน keyman นะครับวันนี้เราจะมาดูการเปิดกุญแจด้วยอีกหนึ่งวิธีนะครับผมที่น้องๆไม่ค่อยได้เห็นแน่นอนนะครับผมนี่ดูนะครับ เวลาไปไหนนะครับเราออกนอกบ้านใช่ไหมครับเราก็จะล็อก โอ้โหอุ่นใจยังเลย สบายแล้วทรัพย์สินเราอยู่ดีๆ พอกลับมาบ้านปั๊บเรากลับพอมาถึงบ้านเราก็ อ่า ใช่ไหมครับอย่างนี้เสร็จปุ๊บอ่า พอน้องๆออกไปนอกบ้านอีกปุ๊บ นั่นปุ๊บนะครับอ่าอันนี้ มันมีอีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็คือนี่ เขาเรียกจิ๊กเกอร์ แต่ถ้าเป็นคนไทยเขาเรียกว่ากุญแจผีนะครับผมนะน้องก็ อุ่นใจนะครับมีกุญแจล็อกบ้านใช่ไหมแต่หารู้ไหม นี่ครับมีเพียบ ใช่ไหมครับมาปุ๊บเจออย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ น้องมาอยู่บ้านแต่โจรมาเจอ นับนะครับหนึ่งสองสาม